Life Nutrition โปรตีน Plant-Based ตัวนี้ดีไหม เรามาวิเคราะห์กันครับ เอารสชาติก่อนนะ จากที่ซันจิลองชิมดูเนี่ย เฮ้ย รสชาติมันคล้ายๆไวตามิลเลยแต่มันเป็นไวตามิลแบบหวานน้อย แล้วก็มีความสากด้วย เพราะว่านี้มันเป็นโปรตีน plant-based เนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าไวตามิลมันหวานน้อยเนี่ย เรายังอร่อยอยู่ไหม ถ้าคิดว่ายังอร่อยอยู่ลองได้ครับ อันนี้ซองหนึ่งจะให้โปรตีน สิบหก กรัม แล้วก็ เก้าสิบ แคลอรี่นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือไฟเบอร์สูงแล้วก็มีวิตามินด้วย เราได้ไฟเบอร์หรือใยอาหารเนี่ยถึง สี่ กรัมเลยครับ แล้วมี carb แค่ หก กรัมนะ ก็คือประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นใยอาหารเลย คือถือว่าดีมาก สี่ กรัมเนี่ยถือว่าเยอะนะสำหรับโปรตีน หนึ่ง ช้อนครับ ก็เหมาะกับคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้กินผักผลไม้ระหว่างวันเนี่ย ตัวนี้ก็ให้ใยอาหารเราได้ระดับหนึ่งเลยครับ แถมมีวิตามินด้วยนะ ก็เสริมเข้าไปอีกครับ ตัวนี้เขาอาจจะไม่ได้เน้นตรงที่โหโปรตีนสูงมากมายนะ แต่ว่าเขาก็จะมีใส่ตัวอื่นมาให้ด้วยให้มัน balance แต่ต่อให้มันมีใยอาหารหรืออะไรเนี่ย จากที่ซันจิลองชิมแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ท้องนะ ซันจิไม่ค่อยแนะนำให้เราไปกินแบบแทนมื้อเย็น ตอนแรกอากาศไม่กินมื้อเย็นแล้วเพราะว่าไม่หิว จริงๆคือกินมื้อเที่ยงเยอะอย่าทำตามนะ <laughs> ไปกินบุฟเฟ่มาอะไรเงี้ย ซึ่งปกติซันจิก็จะข้ามไปอีกวันเลยไม่ต้องกินอะไรครับ แต่ว่าวันนั้นน่ะได้นี่มาพอดีก็เลยลองชิมดู กินเป็นตอนเย็นไปซองนึง กลายเป็นว่าอ้าวผ่านไปชั่วโมงกว่าหิว มันเหมือนไปกระตุ้นอินซูลินด้วยนะ จริงๆมันก็เป็นทุกโปรตีนนะไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะกินจริงๆก็แนะนำให้ไปผสมกับพวกไขมันดีอะไรเพิ่มมันจะได้อยู่ท้องนานขึ้น ถ้าให้สรุปนะครับ ตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่ไม่ได้แบบออกกำลังกายหนักมาก ไม่ได้ต้องการโปรตีนแบบโอ้โหสองเท่าของน้ำหนักตัวอะไรเงี้ย แล้วไม่ค่อยทานผักผลไม้เนี่ยก็อยากจะเสริมวิตามินแล้วก็ไฟเบอร์เพิ่มตัวเนี้ยก็ถือว่าเหมาะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือตัวเนี้ยเขาเขียนว่ามีกลูเตนกับนมด้วย ถ้าใครที่แพ้กลูเตนหรือว่าแลคโตสเนี่ยก็ต้องพิจารณาดีๆ ส่วนตัวซันจิไม่ได้แพ้กลูเตนแต่แพ้แลคโตสนะ กินตัวนี้ไปก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร มันน่าจะน้อยมากๆเลย ไปลองดูกันได้นะครับ